ตังอะไรมา ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า อย่าขยับลงลงวางลง วางลง เอามาให้หมดเร็วมีเท่านี้เหรอ วาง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 หายไปหายไป
สถานีตำรวจภูธรคอนสารร้อยตำรวจโทจักรพัฒน์รักษาดีให้บริการ
ครับจากธกสคอนสารนะครับพอดีมีเหตุโจรปล้นธนาคารครับผม เอ่อลักษณะเป็นผู้ชายตัวสูงครับ ใส่เสื้อคลุมสีเทา ปิดหน้าปิดตาครับผม มีอาวุธปืน ยานพาหนะเป็นมอเตอร์ไซค์ครับไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบป้ายเลขทะเบียนครับ ครับตอนนี้ก็ตอนนี้ออกจากธนาคารแล้วครับกำลังมุ่งหน้าย้อนศรไปทางน้ำหนาวอะครับ
คนร้ายมาคนเดียวเหรอ เป็นชาย ใส่เสื้อสีเทาแขนยาว
ยี่สิบสี่นี้จอยอพบคนร้ายแล้วแข่งกำลังไล่ติดตามอย่างใกล้ชิดเปลี่ยน จักรยานยนต์ระมัดระวังด้วยคนร้ายมีอาวุธปืนจักรยานยนต์ว่าอยู่ใกล้ชิดจะไปทางไหนจราจรไหน จักรยานยนต์ไปทางไหน จากคนร้าย มีอาวุธปืน
กุญแจมือใส่กุญแจมือ
อ้าวผมเห็นจังเสียเดี๋ยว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 ผมมาตนาผมมาตนาว้าว
ปืน
อ๋อมาตนา อ้าวโอ้ยผมมาตนาแม่
ยี่สิบได้แล้วเปลี่ยน
อันปืน
ชุดสืบสวนชุดจย
ของเล่นปืนของเล่น
คนตัวคนตัว
ตรงทุ่งนาระหว่างหัวน้ำม่วงกับ
เออเออเว้ย
แยกข้างซอยมาทาง
ผมไม่อยากดอกผมไม่อยาก
จุดกลับรถ
เสียจังหวะไป ผมยังไงเนี่ย ผมมันไปเห็นเอเพชรอัน
หกสิบหนึ่งข้าง
ลุก คือหัวเพื่อนเนี่ยคุณบ่
เงินสด
อ๋อเงินผมเนี่ยผมเอาอันอันที่ไปจำนะเงินผมนี่นะ
แจ้งเลย ไปวิวนะแจ้งไง
เงินผมนะผมเอาอันโฉนดไปจำหน่อยสองโฉนดผมเนี่ย
บอกแจ้งได้เงินขึ้นแล้วไป
แจ้งครบแล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไอ้น้ำตัวลอยเว้นนะ
เงินนะเงินของผมเนี่ยผมออกไป
น้ำตัวตรงลอยเว้น
จำโฉนดมาน่ะแม่โอ้ผมก็มา
ชุดจับกุมนำตัวผู้ต้องหาส่งสภพบพนักงานสอบสวน
ครับครับ